สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk Time ไม่เป็นรายการที่จะชวนทุกคนนะคะ มาใส่ใจเรื่องของชาวบ้าน เพราะอะไร เพราะคนไทยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยชาวบ้านที่เราจะมาใส่ใจเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวของเราเลยนะคะ ก็ไม่รีรอนะคะไปเอาไปเรียกเขามาเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญพบกับคุณเครี่วงดารุณีค่ะ
เย้
อ่ะคุณเครี่แนะนำตัวเลยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ เคลลี่ดารุณีนะคะ ศิลปินจากค่าย Rabbit Moon ค่ะ
Be a boy ให้ฉันเป็น your boy.
ว่าวันนี้เรามานั่งคุยกันชิลๆเนาะก็เรียกเก๋ก็ได้อ่า
อ่าเอาให้ง่ายๆเนอะ
ใช
เป็นคุณเก๋ละกัน
่ อืม
โอเคอยากจะรู้ว่าอ่ะอย่างวงดารุณีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นน้องใหม่ในวงการ T-Pop เนอะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าแบบจุดเริ่มต้นของการที่แบบมาสนใจในวงการเนี้ย
อืม
คืออะไรอ่ะ
จริงๆแล้ววงดารุณีนะคะคือเหมือนเราเคยทำโปรเจกต์ร่วมกันเป็น J-pop มาก่อนอ่าแล้วเราก็แบบว่าเหมือนทำด้วยกันมาเรื่อยๆจนบริษัทเนี่ยเห็นว่าแบบเหมือนเราเคมีเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจับเรามาทำเป็นดารุณีค่ะเป็นเข้ามาอยู่ในวงการ
อืม อ่า
T-pop เลย
เป็น T-Pop ไปเลยเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือน
ใช่
rearrange ใหม่
ใช่ถูก
อ่าแล้วอย่างแบบอย่างตัวเก๋เนี่ย
ประมาณนั้น อืม
พอมาแบบมาทำตรงนี้แล้วแบบอยากรู้ว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยมันแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจากอะไร
อืมจริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือเหมือนตอนเด็กๆใช่ไหมแล้วก็ชอบพวกแบบว่า K-pop อะไรอย่างงี้เออแล้วก็เคยเป็นติ่งมาก่อนแล้วเราก็
เออ เป็นเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ไปเห็นพวกพี่ๆเขาแสดงบน
เออเออ
stage อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกยังไงนะอยู่บน stage เขาจะต้องรู้สึกแบบว่าดีไหมหรือเวลาที่เขามองลงมาแล้วเห็นแฟนคลับเนี่ยเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจยังไงเออแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นเหมือนเขาบ้างแล้วก็เลยทำทุกวิถีทางเลยที่จะขึ้นมาเป็นตรงนี้เหมือนกัน
ดีแค่ไหนอืมอืม อืมแสดงว่าแบบระหว่างทางนี้มันเกิดความท้าทายเยอะไหม
อืม เยอะมากๆคือคือสมัย
มันยังไงเล่า
ที่เราเด็กๆอะไรเงี้ยคือโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการที่เราจะได้เข้ามาเป็นศิลปินอ่ะเราจะต้องทำยังไงใช่จนรู้ว่าอ๋อมันมีออดิชั่นเราก็จะต้องไปออดิชั่นก่อนอย่างแรกเราก็ต้องตามหาว่าสถานที่ไหนออดิชั่นบ้าง
อืม เขาไม่ถึง เราต้องเริ่มจากอะไรอ๋อ เออเออ อืม ก็คือหาเองเลยเหรอ
หาเองเลย
คือแบบความมุ่งมั่นก็คือแบบหาเองทำทุกอย่างเองเต็มตัวเอง
ใช่ซ้อมเองก็คือตอนนั้นเรายังยังไม่รู้ว่าร้องเพลงดีเป็นยังไงเต้นดีเป็นยังไงก็คือฝึกเองเลย
อืม แล้วได้มีการไปเรียนไหมเต้นเอยร้องเพลงเอยได้มีการไปแบบฝึกฝน
ตอนนั้นยังไม่มีเพราะว่าด้วยความที่ยังไม่รู้
เรียน อืม
คือเหมือนเราลองไปก่อนทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนจนมันมีที่หนึ่งที่เหมือนกับว่าเราเข้าไปติดก็คือเหมือนเข้าไปของรายการ K-pop อะไรอย่างเงี้ยนี่แหละแล้วก็เหมือนได้มีโอกาสเป็น
อ่า
trainee แล้วก็ได้ได้ลอง
อืม
train ดูก่อนอืมก็ก็เหมือนกับว่าเราก็เรียนไปด้วย
อืม
train ไปด้วยจากอะไรที่เราไม่รู้แล้วก็เหมือนมีการเริ่มพัฒนาขึ้นจากแบบจากศูนย์ขึ้นมาหนึ่งมาสองอะไรอย่างงี้เรื่อยๆใช่
ตอนนี้ก็มาเป็นดารุณีแล้วเนอะมีแฟนคลับแล
ใช้
วเออ่ เราอย่างอยากรู้ว่าแบบอย่างถ้าสมมติว่า อยากจะเป็นบ้างอยากจะเป็นเกี่ยวแบบอยากจะแนะนำยังไง
อืม แนะนำมี่เหรอ
อ่าอ่าสมมติว่ามี่อยากจะแบบอ่ะฉันอยากจะไปยืนบนเวทีบ้างอยากจะแบบอุ๊ยไม่กลัวเวทีไม่ตื่นเวทีอะไรอย่างเงี้ยอยากต้องแบบเริ่มจากยังไง
ก็ อ่า คือถ้าถ้าดูสังเกตจากมี่แล้วนะมี่น่าจะเป็นคนที่
เอามี่ก่อนอ่ะ
เป็นคนที่ ดูกล้าแสดงออกอ่ะอย่างนี้ก็รอดละหนึ่งใช่
อ่ะก็ นิดนึงอ่ะพอไปนไปได้
อ่ะรอดละหนึ่งเพราะว่าคือส่วนตัวของมนุษย์เนี่ยถ้าการที่เราจะออกไปทำอะไรต่อหน้าคนเยอะๆจะต้องอาศัยของการที่
อืม
เราจะต้องมีความกล้าก่อนคือถ้าทุกคนอยากที่จะเป็นศิลปินเราจะต้องมีความกล้าแล้วกล้าที่จะก้าวออกไปจาก
อืม ดี
safe zone ของตัวเองกล้าออกไปทำ
อืม
แบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อืม
อย่างน้อยก็อ่ะออกไปร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆ
อย่างน้อยได้เออได้ลองเนาะ
อืมใช่แล้วก็แค่เราแบบลองไปออดิชั่นดูสักที่หนึ่งอ่ะมันจะทำให้เรารู้แล้วว่าเออสิ่งเนี้ยแหละทำให้เรามั่นใจในตัวเองขึ้นมากขึ้นว่าเออเราทำแล้วเรามีความสุขจริงไหมอืม
อืม รู้สึกอยากเป็นขึ้นมาทันทีอ๋อ
เออ
<laughs> เราแบบอ่ะตอนนี้มีมีแฟนคลับแล้วใช่ไหม
<laughs> อืมใช่ค่ะ
แบบแฟนคลับเป็นแรง support ของเราได้มากแค่ไหน
จริง
เขาแบบทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจได้มากแค่ไหน
อืม จริงๆก็มีส่วนมากเลยเพราะว่าถ้าสมมติอย่างเราทำวงขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าไม่มีแฟนคลับมาคอย
อืม
support เราก็ไม่รู้ว่า เราจะมีแรงผลักดันในการทำตรงนี้ไปได้มากแค่ไหนค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมาคอยมาหาคอยมาเจอเราที่งานตลอดแล้วก็แบบมา
อืม
มาคุยด้วยกันก็รู้สึกว่าดีใจค่ะแล้วก็เวลาที่เราขึ้นโชว์เนี่ยก็จะมีแบบแฟนๆร้องเพลงด้วยแล้วก็ cheer up อะไรอย่างงี้ก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันภูมิใจแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆอืม
อืม แล้วอย่างอ่ะเป็นส่วนแฟนคลับไปแล้วเนอะอย่างครอบครัวเงี้ยจังหวะที่แบบเก๋เดินเข้าไปบอกว่าอยากไปเป็นไอดอล
อืม
เขาตกใจไหมเขามี reaction ยังไงแล้วเขาทำยังไงเขา
โห
support ด้านไหนบ้าง
คือยากมากนะแบบกว่าที่จะกล้าพูดอ่ะใช่เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องส่วนตัวกับพ่อกับแม่อะแบบมีมีอะไรก็จะเก็บไว้ใช่ไหมแต่วันนั้นคือแบบครั้งแรกเลยคือที่ห้องเรียนเพราะว่าเขาจะมีประชุมผู้ปกครองก็จะให้แบบเราอะไปบอกกับพ่อแม่ว่าเราอะรู้สึกอะไรแล้วก็เลยเขียนไม่พูดแต่เป็นเขียนบอกแม่ว่า
โอ้ยจริงเหรอ อ่าอ่าอ่าเข้าใจ อ่า อืม อืม เขียนเป็นการเขียนเฮ้ยน่ารัก
แม่หนูอยากเป็นศิลปิน
อุ้ย
ใช่ก็
คือสั้นๆได้ใจความ
ใช่แค่นั้นเลยแบบเรารู้แล้วว่าความฝันของเราคืออะไรเราก็บอกเขาตรงนั้นแล้วเขาก็บอกว่ากลับมาบ้านก็เลยถามว่าแม่ได้อ่านที่หนูเขียนไหมเออแม่บอกอ่านแล้วเออก็แบบแม่แม่ว่ายังไงแม่ก็บอกว่าก็เอาสิทำเลยอืมก็ถือว่าเป็นการเปิดทางที่ดีอืม
อืม เอ้ย แล้วแม่ว่าไงเอ้ ย อืม อืมเพราะว่าเขาก็ support เนอะเขาก็อ่ยากทำอะไรก็ทำแล้วเขาแล้วตอนนี้เขาเป็นไงบ้างพอเห็นว่าแบบลูกสาวได้มาเป็นดารุณีแล้ว
ใช ใช่ เออ เขาก็คอยดูตลอดตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอุ้ยเก๋อย่างนี้ดีนะสวยมากเลยวันนี้ใช่ก็ก็อวยอยู่ <laughs> ใช่
เออ โอยอยู่เออแล้วอยากรู้ว่าแบบ ถ้าแบบ พอมาทำตรงเนี้ยเนาะอะอย่างเก๋อย่างเงี้ยยังเรียนอยู่ด้วยอ่ะ
อืม อืม
มันมีท้อบ้างไหม มีไหม
ก็มีนะ
จังหวะท้อขอ deep talk เลยจังหวะนี้
หู คือคือปกติคือถ้าสมมติมาเรียนเงี้ยเราไม่ค่อยได้มาบ่อยๆเขาอาจารย์ก็จะมีจำกัดใช่ไหมว่าเออลาได้กี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
เอาจริงเหมือนซิลมาด้วยเออตอนแรกอะคือเราเรียนพยาบาล
อืม อุ้ย
ใช่เราเป็นสาวพยาบาลมาก่อน
คือถ้าสมมติว่าไม่ไม่ได้มาเป็นดารุณีนี่ก็คือเป็นพยาบาลสาวเหรอคะ
ใช่ก็จะอยู่ ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs> พยาบาลสาวสวยอ่ามัน
เออก็พอเหมือนเรารู้ตัวว่าเออเราอยากเป็นศิลปินแล้วก็แบบ เหมือน drop มามาอยู่ตรงนี้อาคณะนิเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเข้าทางกับเรามากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์เขาใจดีกับเรามากใช่ว่าแบบเออเราไปมีทำงานข้างนอกอาจารย์ก็เข้าใจอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆด้วยเพื่อนๆก็น่ารักก็คอยแบบว่าคอยให้เราดูงานอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็แบบคอยเอารายชื่อเราไปส่งด้วยก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ
อืม อืม เอออ่ะ คุยกันมาพอหอมปากหอมคอแหละ
อืม
อยากจะให้เก๋แบบแนะนำคนมีความฝันหน่อยดีกว่า
อืม
ส่งท้าย ว่าคนที่มีความฝันอยากจะตามความฝันเนี้ยอะทำยังไงดี
ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่ามีความฝันและยังไม่กล้าทำเนี่ย ก็อยากจะบอกทุกคนว่าลองดูก่อนค่ะ คือเก๋เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่บอกกับตัวเองตลอดว่า ถ้าเราเชื่อในตัวเองเราจะสามารถทำได้ตลอดค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองออกจาก safe zone ของตัวเองดู ถึงยังไม่กล้าตอนนี้แต่ว่าสักวันจะถึงวันของเราเองค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองทำตามความฝันที่ตัวเองมีดูค่ะ
อุ้ย ออกจาก safe zone ดูเนาะ
ใช่
แล้วเราถ้าแค่ได้ลองก็ ก็จะแบบว่าถือว่าได้ทำละ
ใช่
ก็ใส่ใจคุณเก๋มามากพอสมควรแล้วเนาะขอบคุณมากสำหรับวันนี้แล้วก็อยากให้คุณเก๋เนี่ยช่วยเขาเรียกอะไรโปรโมตตัวเองหน่อยดีกว่าบอกฝากผลงานตัวเองหน่อยว่าจะติดตามดารุณีได้ทางไหนบ้าง
ได้ ได้ค่ะ ก็ทุกคนนะคะสามารถติดตามพวกเราดารุณีนะคะ ได้ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะคะ เพียงพิมพ์ไปว่า ดารุณี underscore official นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติใครอยากจะติดตามพวกเราทั้ง หก คนส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถกดไปที่ following แล้วก็กด follow ได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกเรานะคะออกเพลงใหม่นะคะ ซิงเกิลที่ สอง ชื่อเพลงว่า Let Me Be Your Boy นะคะ สามารถไปฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็ไปดู เอ็ม วี ได้แล้วที่ YouTube Rabbit Moon Corp ค่ะ
เอ้ย Let me be your boy
ใช่
อยากแบบอ่ะลองให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
ได้ น้ำจิ้มอ่า
อย่าน่าถูก ขอบคุณมากสำหรับน้ำจิ้ม
<laughs> ได้เลยเริ่มเลยโอเค
<laughs> อ่ะ ไหนลอง
Let me be your boy อ่าอ่าอ่า ให้ฉันเป็น your boy อ่าอ่าอ่า เธอไม่ต้องลำบาก แค่เป็นตัวเองอย่างนั้น บอกเลยฉันคือคนที่เธอต้องการ Let me be your boy
Let me be a boy ให้ฉันเป็น your boy เธอไม่ต้องลำบากแค่ เป็นตัวเองอย่างนั้น บอกเลยฉันคือคนที่เธอต้องการ Let me be your boy.
ดีมาก เดี๋ยวกลับไปช่วยปั่นวิวเลย
ได้ค่ะปั่นวิวกัน
คืนนี้ Let me be your boy <laughs> ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเก๋อีกหนึ่งรอบอุ้ยไม่ใช่เครี
เยอะๆอ่า
<laughs> ขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
อยากฝากทุกคนนะคะที่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรใส่ใจเรื่องชาวบ้านอีก ก็ติดตาม Talk ทำไมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้มี่กับเก๋ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย